วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมเวทีเสวนาทางวิชาการ ความสำเร็จของเมืองแห่งการเรียนรู้ การออกแบบเพื่อการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ในประเทศไทย ในการแข่งขันทักษะวิชาการ และงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ Smart and Good Happiness นครเชียงราย นครแห่งการศึกษาครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จี เอ็ม เอส เชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย วันที่ สาม กันยายน เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการอบรมครูและนักเรียนแกนนำอาสาสมัครสาธารณสุขในโรงเรียน โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาและยกระดับมาตรฐานโรงเรียนในเขตเทศบาลให้เป็นไปตามหลักการดำเนินงานในโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพนักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้และได้รับการดูแลด้านสุขภาพณห้องประชุมศศินชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สี่ กันยายน เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการอบรมความรู้เรื่องการดูแลและถนอมสายตาในเด็กวัยเรียนที่มีความผิดปกติทางสายตาและมอบแว่นสายตาแก่นักเรียนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดที่มีความผิดปกติทางสายตาจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ราย โครงการแว่นแก้วเพื่อน้องปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศศินชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ ห้า กันยายน เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการสร้างเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและครอบครัวคนพิการให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการระดับชุมชนเมืองรุ่นที่ ห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนจันทร์เกษม ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมหารือแนวทางการดำเนินการวางและจัดทำผังเมืองเฉพาะเมืองร้อยเอ็ดในเขตพื้นที่เมืองเก่าเมืองร้อยเอ็ดและพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อให้การอนุรักษ์และการพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยมีนายกำพลศรีกายโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมหารือในครั้งนี้ณห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสองสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในเวลาเดียวกันนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมการเสวนาเรื่องรอกระจายงบไม่ไหวเจาะช่องทางเพิ่มรายได้ท้องถิ่นดำเนินการโดยเนชั่นทีวีในการประชุมและการสัมมนาทางวิชาการสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคาร Challenger อาคาร สอง Impact Challenger เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันที่ เก้า กันยายน เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการเฝ้าระวังป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นเกียรติและสังเกตการณ์ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมศศินชั้น สอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการบริหารและสนับสนุนสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ สิบ กันยายนเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดรุ่นที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบหก คนโดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติในพิธีณห้องประชุมศศินชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบนาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมมอบโล่รางวัลเกียรติบัตรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครูนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไรเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับดร.พิรียุทธวรรณพฤกษ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานพร้อมคณะกรรมการประเมินรางวัลพระปกเกล้าทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการตรวจประเมินผลงานโครงการรางวัลพระปกเกล้าทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้นำเสนอผลงานโครงการโดดเด่นเป็นเลิศจำนวน สาม โครงการพร้อมทั้งลงพื้นที่ตามโครงการที่นำเสนอณห้องประชุมสะสิมชั้นสองศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบสอง เวลา สิบนาฬิกานายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมหารือแนวทางการดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตโครงการก่อสร้างถนนคสลถนนรัชกิจไครคาช่วงแยกถนนสุนทรเทพถึงแยกวงเวียนโหวดฝั่งอัยการจังหวัดร้อยเอ็ดณห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสองสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบสาม กันยายนเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนสำหรับรถที่จดทะเบียนในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้ดำเนินการออกแบบแผ่นป้ายกราฟิกสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คน รอยหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมเพื่อนำออกประมูลเป็นการทั่วไปจังหวัดร้อยเอ็ดใหม่เพื่อนำไปใช้สำหรับหมายเลขทะเบียนในการประมูลครั้งต่อไปโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมหารือกับทีมวิจัยการลงทุนพัฒนาเมืองและตัวทวีคูณท้องถิ่นเพื่อศึกษาการบริหารเมืองและขับเคลื่อนสู่เมืองอัจฉริยะนโยบายการบริหารเมืองแนวทางสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมนวัตกรรมและการใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนโดยมีศาสตราจารย์ดรดิเรกปัทมสิริวัฒน์หัวหน้าโครงการวิจัยพร้อมคณะทีมวิจัยร่วมประชุมในครั้งนี้ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสองสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานปล่อยแถวทีมตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดร้อยเอ็ดและภาคีเครือข่ายที่จะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดหนองคายในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกล่าวอวยพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และมอบทุนสนับสนุนการเดินทางณงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบแปด กันยายนเวลา สิบนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดประธานกรรมาธิการด้านการเงินการคลังและกระจายอำนาจเข้าร่วมการประชุมชี้แจงเพื่อนำเสนอผลการศึกษาตามขอบเขตของโครงการจ้างที่ปรึกษาศึกษาวิเคราะห์การปรับเพิ่มอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนของผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลจัดโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นณห้องประชุมราชดำเนินชั้นหนึ่งโรงแรมรอยัลปรินเซสหลานหลวงกรุงเทพมหานครต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนบุญผเวทร้อยเอ็ดครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับส่วนเกี่ยวข้องโดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุวรรณสรานุกิจเจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเจ้าอาวาสวัดสะทองรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสณห้องประชุมชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดในเวลาเดียวกันดรนุชากรมาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานประเพณีสมน้ำคืนเพลงเสียงประทีปครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้การจัดงานในปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดและบึงพรานชัยโดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดในเวลาต่อมาดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อร่วมพิจารณาแผนการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการก่อสร้างบ้านมั่นคงเพื่อผู้ยากไร้ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจำนวน สี่สิบสาม ครัวเรือนงบประมาณทั้งสิ้น สามล้านเจ็ดแสนเก้ ก้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ณ ห้องประชุมสะสิมชั้น สอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบเก้า กันยายน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการดำเนินการตามพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จังหวัดครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับส่วนเกี่ยวข้องณห้องประชุมที่ทำการปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา สิบนาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธีมอบเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเชิดชูเกียรติหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินตามโครงการประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประดับทองโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนายวรพลจันงามที่ปรึกษาพิเศษด้านงานจิตอาสาการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสำนักนายกรัฐมนตรีประธานคณะอนุกรรมการการประเมินรางวัลอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมเมืองที่ยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะกรรมการในการตรวจการประเมินผลงานโครงการรางวัลอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมเมืองที่ยั่งยืนด้านขยะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมชมนิทรรศการผลงานการจัดการขยะของชุมชนและโรงเรียนสังกัดเทศบาลณห้องประชุมศศิมชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมทั้งลงพื้นที่ชุมชนต้นแบบท่านครนำเสนอการดำเนินงานธนาคารขยะรีไซเคิลและการจัดการขยะอินทรีย์ชุมชนและโรงงานกำจัดขยะเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมนำเสนอการดำเนินงานจัดการขยะปลายทางและนวัตกรรมการจัดการขยะอินทรีย์ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานหัวหน้าส่วนราชการแต่ละส่วนโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีเปิดงาน Smart City Expo World Congress Hangzhou State สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และสร้างโอกาสความร่วมมือระหว่างภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและบริษัทเอกชนทั้งในประเทศจีนและไทยตลอดจนประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียเพื่อผลักดันให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาส่งเสริมนวัตกรรมด้านเมืองอัจฉริยะในอนาคตณนครหังโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา เก้านาฬิกาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมเป็นเกียรติในพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะชั้นเทพพระเทพวชิระคุณาธานเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าอาวาสวัดบ้านเปลือยใหญ่และพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายบูรพาจารย์เนื่องในโอกาสฉลองอารามครบรอบ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ ปี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธาน ณ วัดบ้านเปลือยใหญ่ ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานปิดโครงการฟื้นฟูสภาพทางสังคมแก่ผู้ผ่านการบำบัดรักษา ผู้บำบัดรักษาผู้เสพและผู้ติดสารเสพติด ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนท่านคร วัดท่านคร จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเภสัชกรรมและการบำบัดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเพื่อพิจารณาการจัดทำแผนซื้อยาและเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสายน้ำผึ้งศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลหนึ่งวัดเหนือเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้ารับโล่รางวัลจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองประธานกรรมการการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าโครงการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ด้านการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันที่ สามสิบ กันยายนเวลา แปดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประทานพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญคือการประกาศให้ธงชาติธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันณบริเวณหน้าเสาธงสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องนำเสนอกิจกรรม Live Action พื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จโครงการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดผ่านระบบออนไลน์ในงานนิทรรศการนานาชาติของกระทรวงมหาดไทยที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมสิริกิติ์กรุงเทพมหานครโดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้รับคัดเลือกให้ดำเนินกิจกรรม Live Action พื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จโครงการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดนำชมเครื่องเล่นซึ่งแบ่งออกเป็น แปด ฐานการเรียนรู้พร้อมตอบข้อซักถามปัจจัยแห่งความสำเร็จณสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ด้วยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพนักงานเทศบาลและพนักงานครูเทศบาลเกษียณอายุราชการจำนวน เก้า รายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นการแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณณห้องประดับฟ้าโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ด